มายามลอบ ว่าจะเอาใส่ดักเอาปลาเอาหอย น้องเอ้ย มึงแน่เบิ่ง มีแต่แนวเดียวโลดบัด จักมาจั่งใดดอก พุ้นน่ะ สิได้เบิ่งเอาเลขตัวนี่แนวนี่ มาให้โชคบ่วะ พุ้นน่ะ ถึงมาสามเอาโลดมื้อนี้ สามพนอเอาโลด มาแต่ไสหลายแท้ อันแนวบ่อยากได้ก็ได้นี่ บ่อยากเห็นก็เห็นนี่ มาจั่งใด เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่ เขาเฮ็ดจั่งใดกินนี่ บอกมันข่อยมีแต่เอาเบิ่งเอาเลขเท่านั้นแหล้ว เดี๋ยว จัดเบิ่งเอาเลขก่อนนะ ลงทุ่งนามื้อนี้ ว่ามาเบิ่งเขา เบิ่งลอบ ดักลอบไว้ ดักลอบใส่ปลา ดักหอยไว้ เขากำลังฟื้น น้ำท่วม ขี้ตมยังอากลากอยู่พุ้น เงยเพิ่งกงเป็นเก่งขึ้นแล้วบัด เริ่มแล้ว เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้ว ฝนก็พอนตกมาล้างให้ ฝนตกมาล้างใบข้าวออกก็สิงาม เขียวงามแล้วบัดนี้ ตอนนี้ยังคาขี้ตมอยู่ มนอากลากอยู่ ยังมนๆ อยู่ น้ำท่วมสองคืนสามคืน ดีที่เป็นข้าวหว่าน คันเป็นข้าวนาดำน่ะเรียบร้อย ข้าวนาหว่านมันก็ทน อยู่ได้หลายคืนอยู่ก็บ่เป็นหยัง บ่ตายง่ายปานใด กำลังเงยขึ้น กำลังถอดยอดใหม่ สูตรนี้ ยามคันเฮาหว่านก็หว่านให้ถูกเวลา มันก็งามเข้า หว่านถึงถูกเวลา ถูกยามเพิ่น คันหว่านละลามันก็บ่งาม มันก็งอกก็หยังไป หว่านข้าวต้องหว่านให้หัวปีจักหน่อย เดือน 6 ต้นเดือน 6 แล้วหว่านโลด หว่านให้ถูกที่ ถูกเวลา ถูกอัตราเพิ่น เพิ่นก็สิงาม ขึ้นงาม ขึ้นก็งามเสมอ พอดี บ่ได้หว่านถี่เกินไป บ่หว่านห่างเกินไป หว่านให้มันพอดี ขึ้นมาก็งาม พอเดือนแล้วเฮาก็ปุ๋ยมาอ่อยบัดนี้ ปุ๋ยบำรุงต้นขั้นแรก ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นก่อน รอบสองนี่เฮาก็ใส่ ก่อนมันสิตั้งท้องนี่ก็ใส่เร่งดอก ใส่เร่งดอกให้เพิ่น ใส่เร่งดอกแล้วก็ ต่อสุดท้ายก็คือบำรุงผล เร่งดอก เร่งผลบัดนี้ ทำบำรุงต้นแล้วก็เร่งดอก เร่งดอกแล้วก็บำรุงผล ขั้นตอนสุดท้าย จบ เฮาก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่พอมันงามพอดีนี่ ใส่หลายก็เปลือง นี่แหละ นี่ก็ใส่บ่หลาย นี่ใส่น้อยๆ บำรุงต้น แต่เวลาเฮาเฮ็ดถืกเวลามันก็งาม ขยายกอ บำรุงผลก็ใส่นิดนึง มันก็เร่งดอก เร่งผล เฮาก็ใส่ไป เฮาอยากได้หลายก็ใส่ พอสมมาพาควร คลิปนี้มันจะมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พยายามมัน